بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعدอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์ที่ทำให้ทั้งผมและก็พี่น้องได้กลับมาพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของศาสนานะครับ เรื่องที่ ผมอยากจะหยิบยกมานำเสนอให้กับพี่น้องในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะการตะวักกุลหมายถึงการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างการงานของเราทุกอย่างเราจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราแค่ทำอัสบาบให้ดีเราทำสาเหตุให้ดี ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นให้เราเนี่ยมอบหมาย ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มอายะห์ต่างๆที่พูดถึงการตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ เราเรียกกันคุ้นหูติดปากว่าตะวักกันตะวักกันเนี่ยนะครับจริงๆถ้าเป็นสรรพนามเนี่ยเป็นมัสดัรเนี่ยเรียกว่าตะวักกุล มาจากคำกริยาในภาษาอาหรับที่ว่าตะวักกะละยะตะวักกะลุตะวักกุลันนะครับคำมัสดัรมันจึงเรียกว่าตะวักกุลการตะวักกุลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการมอบหมายต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ เรามายะนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตะวักกุล การตะวักกุลเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไร เราทำงานหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ได้ไหมเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งใช้เราอย่างไรให้เรามีการตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ การตะวักกัลเนี่ย คือจิตใจที่ยึดมั่นอย่างแท้จริง กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าทรงเป็นผู้นำประโยชน์และ ปกป้องเราจากภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับโลกนี้หรือว่าโลกหน้า ตะวักกุลคือการที่บ่าวทำการมอบหมายการงานทุกอย่างให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงออกถึงความศรัทธามั่นและชัดเจนว่าไม่มีผู้ใดที่สามารถมาให้ประโยชน์ให้โทษเราได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเราจะต้อง มีความรู้สึกเช่นนี้เราในฐานะที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะต้องยึดมั่นให้แน่วแน่ว่าคนที่จะมาให้ประโยชน์เรานั้น หรือว่าคนที่จะมาให้โทษเรานั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะครับจะไม่มีใครทำสิ่งใด จะไม่มีใครทำอะไรอันตรายเราได้ถ้าอัลลอฮ์ ไม่ประสงค์แล้วก็ใครก็จะมาให้ประโยชน์อะไรกับเราไม่ได้ถ้าอัลลอฮ์จะไม่ให้นะครับอันนี้ก็ให้เรา ตะวักกันให้ดีไม่ว่าเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายจะมาเกิดกับเราเนี่ยต่างๆเหล่านี้เป็นการกำหนดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นให้เราตะวักกุลให้เรามอบหมายไป นะครับหน้าที่ของเราเนี่ยให้เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลอันอามนะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอียัมซัสกัลลอฮุบิดุรรินฟะลากาชิฟะละฮ์ อิลลาฮูวะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร และหากว่าอัลลอฮ์ทรงให้ความเดือดร้อนอย่างหนึ่งอย่างใด ประสบแก่เจ้าวะอียัมซัสกัลลอฮุบิดุรรินฟะลากาชิฟะละฮูอิลลาฮู ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทรงให้ความเดือดร้อนอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นหรือว่าประสบขึ้นแก่เจ้า ก็จะฟะลากาชิฟะละฮูอิลลาฮูก็จะไม่มีผู้ใดเปลื้องมันได้ นอกจากพระองค์เท่านั้นไม่มีผู้ใดที่จะช่วยได้ไม่มีผู้ใดที่จะ ขจัดความเดือดร้อนนั้นได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรและหากพระองค์ได้ให้ความดีอย่างหนึ่งอย่างใดแก่เจ้าวะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับอันนี้ให้เรา ยึดมั่นเป็นหลักไว้เลยเป็นหลักยึดมั่นของเราไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ร้ายหรือว่า เรื่องเดือดร้อนนะครับต่างๆเหล่านี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะไม่มีใครเปลื้องมันออกไปได้นอกจากพระองค์ เช่นเดียวกันหากความดีใดมาประสบกับเราเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะกระทำได้พระองค์ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับอยู่ ในความสามารถของพระองค์อยู่แล้วนะครับฉะนั้น เราจะต้องตะวักกุลให้ดีมอบหมายให้ดีอัลลอฮ์อะไรมาเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าสิ่งนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ให้เราแล้วนะบางคนตัดพ้อว่าเอ้ย ทำไมอัลลอฮ์ทดสอบแต่ฉันแต่ว่าไม่ทดสอบคนอื่นเลยพี่น้องจำไว้เถอะครับ ทุกเรื่อง ที่มาเกิดขึ้นกับมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นล้วนแล้วเป็นเรื่องดีกับเขาทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่าเป็นเรื่องแปลก ว่ากิจการงานทุกอย่างของผู้ศรัทธานั้นล้วนแล้วเป็นเรื่องดีสำหรับเขาทั้งหมดเลย ไม่ว่าเขา จะประสบกับเรื่องร้าย แล้วเขา อดทน เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขา หรือเวลาเรื่องที่ดีมาประสบกับเขาและเขาขอบคุณ นะครับเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเรื่องดีมาประสบและเราขอบคุณเราก็ได้นะครับเรื่องดีมาประสบกับคนมุมิน แล้วผู้นั้นผู้ศรัทธาผู้นั้นทำการขอบคุณฟะกานะค็อยรันละฮุเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาแต่ถ้าหากว่ามีฎอรเราะมาประสบกับเขามีความเดือดร้อนมาประสบกับเขาซอบัรเขาอดทนฟะกานะค็อยรันละฮุการอดทนนี่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาเช่นเดียวกันการที่เรื่องร้ายมาประสบแล้วเขาอดทนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับบรรดามุมินผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันฉะนั้น ให้เราตะวักกันไปพี่น้องตะวักกุลไปนะครับมอบหมายให้เต็มที่การงานอะไรของเราเวลาจะออกไปหาริสกีนะครับเราทำอัสบาบให้เต็มที่แล้วก็ตะวักกุลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ต่อไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้ปวงบ่าวของพระองค์ให้ทำการมอบหมายแด่พระองค์ในหลายๆแห่งด้วยกัน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์นะครับ มี50กว่าอายะห์มี50อายะห์ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเกี่ยวกับการตะวักกุลสั่งให้ตะวักกุล เช่น ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่57อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะตะวักกัลอะลัลฮัยยิลลซีลายะมูต วะซับบิฮบิฮัมดิฮ วะกะฟาบิฮิซุนูบิอิบาดิฮิคบีรอ และสู่เจ้าจงมอบหมายต่อพระผู้ทรงชีวินทรงไม่ตายเถิด และจงแซ่ซ่องสดุดีแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์และพอเพียงแล้วด้วยพระองค์ ผู้ทรงรอบรู้ในความผิดทั้งหลายของปวงบ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์อันนี้จบเลยท่านพี่น้องที่เคารพรัก เป็นคำสั่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เราเนี่ยตะวักกุลทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ให้เราทำการสดุดีสรรเสริญต่อพระองค์นะครับแล้วก็ เพียงพอด้วยพระองค์แล้วเพียงพอแล้วด้วยพระองค์ ผู้ทรงรอบรู้ในความผิดทั้งหลายของปวงบ่าวเราตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเดียวพอพระองค์เดียวพอนะครับเราไม่ต้องไปหวังจากสิ่งอื่นเราไม่ต้องไปหวังจาก หลุมฝังศพเราไม่ต้องไปหวังจากต้นไม้นะอันนี้ให้เราเนี่ยมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในอีกอายะห์หนึ่งที่อยู่ในซูเราะห์เตาบะห์ว่ากุลไลยูซีบะนาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะ ฮุวะเมาลานาวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน กุล ไลยูซีบะนาจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า จะไม่มีสิ่งใดมาประสบแก่เราเป็นอันขาด อิลลามากะตะบัลลอฮุลานานอกจากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้แก่เราเท่านั้น นะครับสิ่งที่เราจะต้อง ตะวักกุลมอบหมายเลยว่าสิ่งที่จะมาเกิดขึ้นกับเราเนี่ยแสดงว่าอัลลอฮ์กำหนดมาให้เราแล้วจะทดสอบเราว่าเราอดทนไหมจะทดสอบเราว่าเราขอบคุณไหม นะครับกุลไลยูซีบานาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะฮุวะเมาลานะ ซึ่งพระองค์เป็นผู้คุ้มครองเรา วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน และแด่อัลลอฮ์นั้น มุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายเถอะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราเนี่ยมอบหมายต่อพระองค์ แล้วก็บอกว่าจะไม่มีอะไรมาประสบกับเราเป็นอันขาดยกเว้นว่าสิ่งนั้นอัลลอฮ์กำหนดมาให้กับเราแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ก็จะเป็นผู้คุ้มครองเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสั่งว่า ฟัลยะตะวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูนแด่อัลลอฮ์นั้นมุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายเถอะนะครับ อีกอายะหนึ่ง ในซูเราะห์อัชชุอาราอัลลอฮ์บอกว่า วะตะวักกัลอะลัลอาซีซิรเราะฮีม อัลลซียะรากะฮีนะตะกูม วะตะกัลลุบะกะฟิสซาญิดีนจงมอบหมายแด่ผู้ทรง จงมอบหมายต่อผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงเมตตาผู้ทรงเห็นเจ้าขณะเจ้ายืนและการเคลื่อนไหวของเจ้าในหมู่ผู้สุญูด นะครับอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งให้มีการตะวักกัล ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามาดูจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ้าง นะครับ มีรายงานจากท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แล้วอันนะกุมตะตะวักกะลูนะอะลัลลอฮิ ฮักกะตุกาติฮ์ หากแม้นว่าพวกเจ้าทำการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง แล้ว ลารอซะกอกุมกะมายัรซุกุตฏอยรอแน่นอนพระองค์จะทรงประทานริสกีที่เป็นปัจจัยยังชีพของพวกเราเนี่ยนะครับ ลารอซะกอกุมกะมายัรซุกุตฏอยรพระองค์แน่นอนพระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพให้พวกท่าน กะมาเช่นเดียวกับที่พระองค์ยัรซุกุตฏอยรอ ทรงประทานริสกีให้กับนก ตักดูขีมาซอน โดยที่มันบินออกไปในตอนเช้านั้นในสภาพที่ท้องว่าง วะตะรูฮูบิตอนาและกลับมาในสภาพที่ท้องอิ่ม ให้เราตะวักกันแบบนั้นนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรานะครับให้เราทำอัสบาบให้ดีเหมือนกับนกที่ออกไปหาอาหารแต่ละวันเนี่ย นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแต่ละวันจะได้อะไรเข้ามาทานหรือเปล่าแต่ว่าให้เราตะวักกันไว้นะครับให้เรามอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้แล้วก็ทำสาเหตุให้ดีนะครับทำสาเหตุให้ดีตะวักกุลด้วยแล้วก็ออกไปหาด้วยนะครับไม่ใช่ตะวักกุลแล้วก็เรานั่งอยู่ที่บ้านปิดประตูนั่งตีพุงอยู่ที่บ้าน มันก็ไม่ได้นะครับเราตะวักกุลเสร็จปุ๊บ เราก็ออกไปเลยไปหาทำสาเหตุออกไปทำมาหากินนะครับเพื่อ ให้การตะวักกุลของเราเนี่ย ครบองค์ประกอบนะครับไม่ใช่เราตะวักกุล ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเลยแต่ว่าเราไม่ทำสาเหตุเลยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็เหมือนกับนกที่ท่านนบีได้กล่าวไว้นะครับว่า ถ้าเราตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแน่นอนอัลลอฮ์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับพวกท่านดังที่พระองค์ได้ทรงประทานมันให้กับนกที่ มันบินออกไปในตอนเช้าเนี่ยในสภาพที่ท้องว่าง ตักดูขีมาซอนวะตะรูฮุบิตอนาตอนเช้าบินออกไปในสภาพที่ท้องว่างหิวแล้วก็กลับมาในตอนเย็นในสภาพที่อิ่มท้องอิ่มนะครับก็ให้เราตะวักกัน ท่านฮาฟิซอิบนุรอญับรอฎิยัลลอฮุอันฮุฮาฟิซอิบนุรอญับรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าหะดีษนี้ถือเป็น หลักในเรื่องการมอบหมายต่ออัลลอฮ์และแสดงว่าการมอบหมายหรือว่าตะวักกุลเนี่ยเป็นสาเหตุที่จะชักนำมาซึ่งริสกี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อัตตอลากว่า วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาผู้ใดก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายะญะอัลละฮูมัครจาพระองค์ก็จะทรง หาทางออกให้แก่เขาพระองค์ก็จะทรงให้ทางออกแก่เขา วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ และพระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขาจากที่ที่เขามิได้คาดคิด นะ ประทานปัจจัยยังชีพให้กับเขา ในสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์และผู้ใดก็ตามมอบหมายแด่อัลลอฮ์ ฟะฮุวะฮัสบุฮ์ พระองค์ก็จะทรงเป็นผู้พอเพียงแก่เขาแล้วไม่ต้องการคนอื่นแล้วไม่ต้องการคนช่วยใครที่ไหนก็ไม่ต้องการแล้ว นะครับให้เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์จะให้ทางออก แล้วก็พระองค์จะทรงประทานริสกีให้แสดงว่า นะครับ การที่พระองค์จะทรงประทานริสกีให้กับใครแต่ละใครหลายๆคนหรือว่าประทานริสกีให้ กับมนุษย์หรือว่าให้กับมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเขาผู้นั้นจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ตะวักกันต่ออัลลอฮ์ใครที่ตะวักกุลต่ออัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เป็นที่เพียงพอสำหรับเขาแล้วนะครับอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นก็เป็นผู้พอเพียงแก่เขาแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วไม่ต้องไปขอจากที่อื่นแล้ว นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง เน้นแล้วก็ย้ำ ในเรื่องของการตะวักกุลเราก็จะต้องทำให้ดีดูซิว่า มีอีกหะดีษหนึ่งนะครับรายงานจากอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซาคอรจัรรจุลุ มินบัยติฮิฟะกาลบิสมิลลาห์ตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ เมื่อชายคนหนึ่งออกไปจากบ้านของเขาโดยกล่าวว่า บิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ฉันขอมอบหมายต่ออัลลอฮ์ ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์และไม่มีพลังอำนาจใดๆนอกจากด้วยพระองค์ กอละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายูกอลูฮีนะอีซิน ท่านนบีบอกว่า ทันใดนั้นก็จะมีเสียงกล่าวแก่เขาว่า ฮูดีตะวะกูฟีตะวะวุกีตะฮูดีตะท่านได้รับทางนำแล้ว วะกูฟีตะท่านได้รับการปกป้องแล้ว วะวุกีตะและท่านได้รับความพอเพียงแล้ว ฟะตะ ฟะตะนะจาละฮุชัยฏอน และบรรดาชัยฏอนก็จะออกห่างจากเขาใครที่ออกจากบ้านนะกล่าวว่าบิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์เนี่ย ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ใครพูดแบบนี้ก่อนจะออกจากบ้าน ก็จะมีเสียงกล่าวกับเขาว่าฮูดีตะวะกูฟีตะวะวุกีตะ ท่านได้รับทางนำแล้วท่านได้รับการคุ้มครองแล้ว การปกป้องแล้วท่านได้รับความพอเพียงแล้ว ฟะตะตะนัจจาละฮุชัยฏอนแล้วชัยฏอนก็จะไม่เข้าใกล้จะออกห่างจากเขาไป ฟะยะกูลุละฮูชัยฏอนุนอาคอร กัยฟะละกะบิรอจุลินกัดฮุดียะวะกุฟียะวะวุกียะ ชัยฏอนอีกตนหนึ่งจึงกล่าวว่าเจ้าทำอะไร เจ้าจะทำอะไรเล่ากับคนที่เขาได้รับทางนำได้รับการปกป้องและได้รับการประกันความพอเพียงแล้วหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย คุ้มครองเราแล้วรับประกันความพอเพียงเราแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เวลาเราจะออกจากบ้านก็บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ นะครับเวลาท่านพี่น้องจะออกจากบ้านก็ให้พี่น้องกล่าวเช่นนี้นะครับถือว่าเราเนี่ยเป็นการตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับ ฉะนั้น สิ่งสำคัญเลย เราจะต้องตะวักกุลต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง แล้วก็จะต้องทำอัสบาบด้วยนะครับจะต้องทำสาเหตุด้วยไม่ใช่ว่าเราออกไปทำธุระข้างนอกแล้วเราก็บอกว่าเราตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บ้านของเราเนี่ยเปิดอ้าเลยไม่ได้ล็อกประตูไว้ตังก็ไม่ได้เก็บไว้ให้ดีนะครับแบบนี้เราเรียกว่า เราไม่เรียกว่าตะวักกุลนะครับเราไม่เรียกว่าการมอบหมายการมอบหมายนั้นต้องทำสาเหตุด้วย แล้วก็ต้องตะวักกุลด้วยแล้วก็พร้อมทำสาเหตุให้ดี นะครับสำหรับวันนี้คงจะต้องจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชากีรีน รำมะสิท
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน